ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนครับ สวัสดีกันเนาะครับเนาะ ครับ ช่วงค่ำๆ อาจจะเป็นเวลาดึกๆ ของครับผมหลายครอบครัวเนาะครับเนาะ ครับ นอนตะเว็นครับผม ครับ ตื่นมายามมื้อเช้าครับผม บ่าวแหลมอยากให้พี่น้องครับผมหลายท่านที่ครับค้นหาเนาะครับเนาะ ครับ แนวทางครับผม ครับ รัฐบาลไทยครับ บ่าวแหลมก็เลยครับผม ตอนแรกก็ว่าจะบ่ลงแหละ เพราะว่าครับ ตัวนี้เป็นตัวที่บ่าวแหลมฟันลงกลุ่ม VIP ครับพี่น้อง เพียงคู่เดียว เลขวิ่งตัวเดียวครับผม คู่เดียวเน้นๆ ครับพี่น้องครับ ซึ่งเนาะครับเนาะ ครับ สถิติเดินดีอยู่เด้อพี่น้องครับ ระมัดระวังกันนะครับเนาะ สำหรับเลขวิ่งนี่ก็ถือว่าครับเดินดีเลยแหละครับผม ครับ ให้เพียงตัวเดียวครับ ฟันธงให้คู่เดียวครับผม เป็นเลขล่าง เน้นล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับ พี่น้อง FC ท่านใดต้องการกันเอาไว้กะกันครับผม แต่ครับสำหรับสูตรนี้นะครับเนาะ ครับ ให้กันตรงๆ เลย ก็คือเป็นตัวตรงครับพี่น้องครับ ปักหลักเนาะครับเนาะ เป็นสูตรปักหลัก สำหรับเลขวิ่งนี่คือครับผม ครับ หลักหน่วยครับพี่น้องครับ หลักหน่วยล่าง ครับพี่น้อง FC ครับผม ท่านใดเข้ามากันแล้วนะครับเนาะ ฝากพี่น้อง FC กันทุกคู่ทุกคนครับผม อย่าลืมกดติดตามให้กับทั้งช่องบ่าวแหลมพารวยกันเอาไว้ครับ พี่น้องจะบ่ได้พลาดนะครับเนาะ ครับ สำหรับครับผม ครับ สายรัฐบาลไทยนะพี่น้อง เพราะว่าในช่องบ่าวแหลมครับผมจะมีหลายสายครับพี่น้องครับ บ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือว่าลาวพัฒนาครับ หวยหุ้นครับพี่น้องครับ คำว่าหวยหุ้นนี่รวมหมดเลยเด้อครับผม ครับ ฮานอยนะครับเนาะ ครับ ทุกตัวครับ บ่ว่าจะเป็นลาวต่างๆ ครับพี่น้อง แล้วก็ตระกูลนิเคอิเนาะครับเนาะ ครับ ก็จะมีพวกตระกูล VIP แล้วก็ปกติครับผม สำหรับครับผมพี่น้องที่ชื่นชอบหรือว่าครับสนใจอยู่แล้วค่อยจะรู้เรื่องเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สิ่งที่บ่าวแหลมบอกมาเมื่อกี้ ถ้าพี่น้อง FC ท่านใดครับบ่สนใจครับ จะบ่รู้เรื่องเลยครับ เพราะว่าเลขหุ้นนี่มีหลายพี่น้อง มีเป็นร้อยๆ ตัว มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งครับ สำหรับนั่งคำนวณตัวเลขแนวทางนี่ก็ครับผมกินเวลาไปเบิดมื้อแล้ว ครับ สำหรับพี่น้องครับผมครับ บ่าวแหลมก็ฝากพี่น้องเนาะครับเนาะ ทุกท่านครับผมครับ อย่าลืมครับพี่น้องอยากโชคอยากหมานเนาะครับเนาะ ครับ เป็นธรรมดาทุกช่องเนาะครับเนาะ ครับ ทุกๆ ครูบาอาจารย์ครับผม เวลาพี่น้องเข้ามารับโชคครับผม ก็อย่าลืมกดแชร์ครับผม เพื่อเปิดดวงให้กับตัวเองเนาะครับเนาะ ครับ รับโชครับทรัพย์ครับผม ครับ ก่อนรับโชคครับ เฮาคิดถึงเรื่องดีๆ เนาะครับเนาะ ก็คือสนับสนุนครับผม ครับ ช่องครับ ให้พี่น้อง FC กดแชร์ครับผม กดไลค์ครับผม คนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์กันเนาะครับเนาะ ครับ บ่าวแหลมต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกคู่ทุกคน ครับ ท่านใดครับผมพร้อมแล้วครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งผลงานกัน ครับ สำหรับครับผมรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะ ครับ จะเป็นวันอังคาร วันอังคารที่ 1 ครับ เมษายน 2568 ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบประทานอภัยเอาไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าครับบางครั้งเฮาคิดว่ามันบ่ผิด มันก็ลักมีผิดอยู่พี่น้อง ครับ ครับ สำหรับชุดนี้เนาะครับเนาะ จะเป็นชุดฟันธงครับผม ลงกลุ่ม VIP ครับ พี่น้องกันไว้ก็ได้เด้อครับผม ครับ สำหรับแนวทางกันเนาะครับเนาะ แต่บ่าวแหลมครับผมขออนุญาตครับ เน้นให้ครับ เป็นล่าง วิ่ง 1 ครับพี่น้องครับ สายวิ่งสายรูดครับผม ครับ บ่ควรพลาดเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับ 1 ครับผม ครับ ถามว่าเลข 1 นี่เน้นให้บ่ ครับ เลข 1 นี่หลักหน่วยล่างเด้อพี่น้องครับผม 1 หลักหน่วยล่างเนาะครับเนาะ ครับ มาเบิ่งตัวฟันกันเลยพี่น้อง ครับ 51 ครับพี่น้อง ครับ ตรงๆ เลยเด้อพี่น้อง ลายตาแน่เนาะครับเนาะ ก็ต้องขอกราบประทานอภัย เพื่อพี่น้อง FC ครับผม เพิ่นสิว่าเลขตัวเดียวหนึ่งก็เขียนโดน เอาเส้นเดียวเลยพี่น้อง ขีดหลายเส้นแล้วบ่ตรงให้จักเทื่อเว้ยครับ ชุดนี้เป็นชุดฟันธงเด้อพี่น้องครับ มีเพียงคู่เดียวครับผม ตรงๆ เลยพี่น้อง 51 ครับผม ครับ พี่น้อง FC ท่านใดอยากกันเนาะครับเนาะ ครับ อย่าลืมครับผม ครับ 61 ครับผม ครับ เอา 1 เป็นหลักเด้อพี่น้องครับ เพราะว่า 1 มาหลักหน่วยเนาะครับเนาะ ครับ หลักหน่วยล่าง ครับ ฝากพี่น้อง FC กันทุกคู่ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ เอาไว้ครับผม ครับ ชุดนี้เนาะครับเนาะ ปกติจะบ่ลงคลิปให้พี่น้อง FC แต่งวดนี้ครับผม ครับ ก็อยากลองเบิ่งเนาะพี่น้องครับ เพราะว่าตัวเลขแนวทางครับผม ครับ ที่ลงในกลุ่มครับ ก็เข้าดีครับผม บ่าวแหลมฟันเลขเพียงตัวเดียว วิ่งตัวเดียว ฟันคู่เดียวคือกันครับผม บ่ว่าจะเป็นเลขหุ้น เลขฮานอย เลขหยังก็ตามครับพี่น้อง อยู่ในกลุ่มให้เพียงคู่เดียวครับ ถ้าพี่น้อง FC สนใจเข้ากลุ่ม แอดไลน์เข้ามาได้เลย ID ไลน์ 081 108 6248 ครับผม บ่าวแหลมพารวย ยินดีต้อนรับพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนครับ มื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ครับ กะ อดใจไว้เพียงมื้อเดียวครับผม ครับ อันนี้ถือว่าลงให้เร็วเด้อพี่น้อง โดยปกติบ่าวแหลมจะลงในมื้อที่หวยออกเลยครับ ปกติจะบ่ลงคลิปเลขตัวฟันนี่ก่อนครับผม จะลงมื้อที่หวยออก บ่ว่าจะเป็นเลขหยังก็ตาม สำหรับส่วนตัวเนาะครับเนาะ ครับ กับทางช่องบ่าวแหลม แต่มื้อนี้กะย้านพี่น้อง FC ครับผม ครับ เห็นช้าเนาะครับเนาะ หลายท่านอาจจะบอกบ่เห็นครับผม ก็เลยลงให้เร็ว ถือว่าเร็วครับพี่น้อง เพราะว่าเรามีเวลาอีกมื้ออื่นเนาะครับเนาะ เต็มๆ มื้อ แล้วก็มื้อฮือครับผม อีกมื้อหนึ่ง เอา ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนเนาะครับเนาะ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวแหลมแล้วครับ ทุกๆ แชร์ ทุกๆ ไลค์ เป็นกำลังใจเนาะครับเนาะ ครับ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอให้พี่น้องโชคหมานครับผม ร่ำรวยปังๆ กันทุกคู่ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม บ่าวแหลมกะบ่มีหยังหลายครับ ก่อนจากกันเหมือนเดิมเช่นเคย ขออำนวยอวยพรให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจนกันทุกคู่ทุกคนครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม